ปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสุปฏิวัติยิสติสมาธิมา
ปัญจศีลานิยาจามะ วะโตอะระหะโตสัมมา
พระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจักรีบรมนาถ พระปฐมกษัตริย์ผู้มีเหมาะแก่กาลสมัยเวลานั้น ความมั่นคงให้แก่ราชอาณาจักรไทยและทุกสาขา ทรงเชิด สืบช่วงต่อกันโดยลำดับ โดยหาร อันเป็นธรรมะของราชวงศ์นี้ ได้ทรงปฏิบัติอ้อมเมืองเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จพระปรมินทรมหาจักรพระองค์ ทรงเป็นเอกอัครไทยแล้ว ราชอาณาจักร กฎหมาย ให้บริบูรณ์พระสงฆ์ ร่วมกันสังคายนา
เอตานังอุปกัปปติ ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ประชาชนทราบ ซึ่งต่างก็เกิดความเลื่อมใส ในพระบรมติ